ที่บ้านเหลือกินไหมครับ ถ้าเหลือกินแล้วนำไปบำรุงพืชผักให้งามได้แบบง่ายๆ ด้วยสิ่งนี้กันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชจากของใกล้ตัว ซึ่งเรากินอยู่เป็นประจำนะครับ คือสิ่งนี้กันเลยครับ มีกันไหมครับ หรือเราเหลือกินไหมครับ พริกเกลือ ในพริกเกลือมีอะไรบ้าง บำรุงพืชผัก และไล่มดแมลงได้ ในพริกเกลือนะครับ จะมีน้ำตาลจำนวนมากครับ ซึ่งมีความหวานมาก ต้นพืชของเราต้องการนะครับ และยังมีเกลือ เกลือช่วยบำรุงต้นพืชได้ และปราบศัตรูพืช อย่างเช่น เชื้อราใต้ดินนะครับ รวมทั้งเชื้อราที่อยู่บนต้นพืช เราใช้เกลือกำจัดได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ คือพริก พริกจะมีความเผ็ดร้อนมาก จึงสามารถไล่มดแมลงได้ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ วิธีการใช้พริกเกลือนำไปบำรุงพืชผัก และไล่มดแมลงศัตรูพืชกันเลยครับ ถ้าเราจะใช้พริกเกลือนำไปบำรุงพืชผักนะครับ และไล่มดแมลงที่ต้นพืชนะครับ เราจะต้องใช้ร่วมกับน้ำเปล่า โดยการใช้พริกเกลือจำนวนนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ร่วมกับน้ำเปล่า เราจะใส่ถังแบบนี้นะครับ จำนวน ห้า ลิตรนะครับ ใส่พริกเกลือลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เมื่อน้ำตาลและเกลือละลายในน้ำหมดแล้วนะครับ เราจะนำไปบำรุงพืชผัก และไล่มดแมลงที่ต้นพืชกันเลยครับ เมื่อเรามีพริกเกลือที่เหลือจากการรับประทานแล้ว หรือเรามีพริกเกลือ เราสามารถนำมาบำรุงพืชผักให้งามได้แบบนี้นะครับ ลดราดไปที่ต้นพืชแบบนี้นะครับ เราจะลดราดตอนไหน เราจะลดราดตอนช่วงเช้านะครับ ช่วยบำรุงพืชผักได้งามมากเลยครับ และในการใช้นะครับ เราจะใช้ทุกๆเจ็ดวัน หรือถ้าเรามีพริกเกลือตอนไหนนะครับ เรานำมาผสมน้ำบำรุงพืชผักให้งามได้แบบนี้เลยครับ ปุ๋ยจากพริกเกลือใช้ได้กับต้นพืชชนิดใดบ้าง ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ใช้ได้หมดเลยครับ ลดราดไปที่ต้นพืชเลยครับ และถ้าเราลดราดอยู่เป็นประจำนะครับต้นพืชเราจะงามมากแบบนี้เลยครับเพราะว่าในพริกเกลือนะครับจะมีน้ำตาลจำนวนมากซึ่งต้นพืชต้องการนะครับและยังมีเกลือเกลือสามารถปราบศัตรูพืชได้อย่างเช่นเชื้อรานะครับที่อยู่ใต้ดินรวมทั้งเชื้อราที่จะเข้าทำลายต้นพืชบนต้นพืชแบบนี้เลยครับ และสูตรบำรุงต้นพืชจากพริกเกลือนะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำสูตรพริกเกลือผสมน้ำนะครับไปบำรุงพืชผักภายในบ้านของเรานะครับ ลดลาดไปแบบนี้ที่ต้นพืชเลยครับ คลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการใช้พริกเกลือนำมาบำรุงพืชผักนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับลดลาดเป็นประจำนะครับต้นพืชเรางามมากเลยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการใช้พริกเกลือสิ่งที่เรากินอยู่เป็นประจำนะครับนำมาทำปุ๋ยบำรุงพืชผักให้งามได้แบบนี้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมสูตรพริกเกลือสามารถนำมาทำปุ๋ยบำรุงพืชผักให้งามได้แบบนี้เลยครับ